ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ครับห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห ด้านทางเข้าทางออกนี้ เดินแทบไม่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับด้านท่าเรือก็เต็มครับป๊าดโอ้โห สุดยิ่งใหญ่สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งก็มาทำกระทงนะครับนี่ครับนี่ Hello hello hi wow beautiful beautiful <laughs> โอ้โห amazing beautiful โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับนี่ครับ
ขวาไป เอียงขวาไป
โอ้โหวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับพี่น้องนี่ครับนั่งเต็มครับเพิ่นกามาล่อเบิ่งการโชว์พลุเนาะนี่ครับ ด้านพูนครับ ก็จะโชว์พลุเนาะ ด้านตรงข้ามนะครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับ ก็มาจับจองพื้นที่เนาะพี่น้องเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ อยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกครับก็มีทั้งคนไปทั้งคนมาเนาะพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้นะครับ ป๊าดนี่ครับ ด้านนี้ก็เดินแทบไม่ได้เลยครับ โอ้ นี่ครับ ด้านนี้เป็นมองมาลอยกระทงนะครับ แต่ด้านนี้เป็นชาวต่างชาติครับมาจับจองพื้นที่เนาะนี่ครับ อีกสักครู่ก็จะจุดพลุนะครับ ป๊าด ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ ด้านบนก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตครับแต่ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับเพราะว่าเพลงเสียงดังครับ ถ้าเข้าไปแล้วคงมีปัญหาแน่นอนครับ นี่ครับพี่น้องหนังเต็มครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สวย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 นี่ครับ นี่ครับ เยอะจริงๆ ตอนนี้ก็เป็น โลที่ท่าเรือที่สองเรือเจ้าพระยาปรินเซสครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นมังลอยกระทงครับครับ สาธุสาธุเนาะนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
เพียสองด้านนี้นะคะ
ภาพบรรยากาศแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ นี่ครับนี่คือหนึ่งเดียวของโลกนะครับนี่คือของแท้ครับนี่คือของต้นตำรับนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ เห็นภาพนี้ข้างบ้านสะอื้นแน่นอนครับนี่ครับ โอ้โห สุขใจสุขใจวันนี้นี่ครับ ปาดนี่ครับพี่น้อง บางคนก็มากับแฟนนะครับบางคนก็มากับครอบครัวครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มี ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย สามสิบล้านกว่าคนแล้วนะครับณวันนี้นะครับณวันถ่ายคลิปนี้ก็สามสิบล้านแล้วนะครับ โอ้โหบ่าวฝรั่งสูงจริงๆครับ ยกกล้องก็ยังไม่พ้นนะครับ <laughs> โอ้โหสูงมากครับนี่ครับ และเงินก็หลั่งไหลเข้าเมืองไทยประมาณ หนึ่งจุด สาม สี่ ล้านล้านบาทนะครับ ยอดสะสมของนักท่องเที่ยวเนาะวันนี้คิดว่าประมาณสามสิบกว่าล้านนะครับ ขอฟันธงครับเพราะว่าคนกลับมาเที่ยวเมืองไทยมากกว่าวันละหนึ่งแสนคนนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นแป้งเย็นตางูครับตางูก็มาเนาะพี่น้องครับ <laughs> เป็นแป้งเย็นตางูของชอบของชาวต่างชาตินะครับ ขายดีมากครับนี่ครับ ตางูครับ ปาดด้านทางเข้าทางออกนี่ก็เต็มครับก็มีทั้งคนมาทั้งคนเมอร์เนาะ เมอร์ก็คือกลับนะครับกลับบ้านกลับช่องเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้ ถือว่าแตกครับวันนี้ถือว่าห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับพี่น้องครับ เต็มครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเลอร์เจ้าพระยาปรินเซสครับ ป๊าดวันนี้หลั่งไหลมากเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เรื่องการจัดงานนี้ต้องยกให้คนไทยนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปนะครับ เป็นที่ทำกระทงนะครับต้องมาต่อแถวนะครับด้านนี้ครับ ตอนนี้ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งก็มาทำกระทงนะครับนี่ครับนี่ Hello hello hi wow beautiful beautiful <laughs> โอ้โห amazing beautiful โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับนี่ครับ แต่ด้านเวทีไม่ขอเข้าไปนะครับ อือหือนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งมาทำกระทงครับสวยสวยครับ so beautiful so beautiful ก็ขอชมไว้ก่อนเนาะ <laughs> โอ้โหวันนี้สุขใจจริงๆวันนี้นะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เดินไปเดินมานี่ห้ามว่านะครับพี่น้องเพราะว่ามันเดินไปไม่ได้ครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆนี่ครับลั่งไหลไปที่ท่าเรือครับลั่งไหลลงไปลอยกระทงนะครับนะครับดอนพูนครับพี่น้องนะครับอือหือนี่ครับ ด้านเรือสำราญก็เต็มครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ ไม่อยากนึกภาพเลยวันเขาดาวตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวันเขาดาวครับ รับรองว่าแตกแน่นอนครับ
เดินครับเดินต่อเนื่องเลยครับ เดินเดินครับเดิน เดินครับเดินครับ ใหญ่
โอ้โห โอ้โห ป้าพี่น้องไปเลยครับโอ้โห คนมาเยอะมากครับนี่ครับวันนี้คนมารอเบื้องการจุดพลุครับพี่น้องครับป้า ดนี่ครับ คนมาเป็นหมื่นนะครับนี่ครับป้าดวันนี้ห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยนะครับทุกคนครับโอ้โห เดินแทบไม่ได้นะครับส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับ ป้าดด้านทางเข้านี่ก็เต็มครับพี่น้องครับ โอ้โห ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ครับห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห ด้านทางเข้าทางออกนี้ เดินแทบไม่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับด้านท่าเรือก็เต็มครับป๊าดโอ้โห สุดยิ่งใหญ่สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้องโอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอครับเจอเดอร์ที่ทำมาครับส้มครับถ้าผู้เดอร์ชอบเจอชอบใจก็ต้องขอขอได้ขอใจครับเพื่อเป็นแห่งใจแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีเดอร์สวัสดีครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพี่น้อง คนเยอะจริงๆครับบ๊ายบาย